สวัสดีครับ
มาละ
วันนี้อยู่บ้านว่างๆฮะ
มาละมาละ
โอ้ วันนี้อยู่บ้านว่างๆโควิดครับ ออกไปไหนไม่ค่อยได้ก็เลย ทำได้อย่างเดียวอยู่บ้านก็เลย ยำมะม่วงเปรี้ยว กินซะหน่อยดูดิจะกินหมดไม่หมด <laughs> ไม่มีผู้ช่วยเลย อืม
อืม
อื้อหือ สุดๆเลย
นะคลิปเราหมุนที่ชอบซื้อหือเจอกันอีก แซ่บอีหลีแซ่บไปเลย
สับ
ทำไมมันหมุนติ้วติ้ววะ
ไม่อยากทำว่าไม่ รวย
ออกกล้องเลยกะ
ถ้าผมกินหมดนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อการกินต่อไป กินของเปรี้ยวก็จะประมาณนี้ ตาก็จะหวาน ทำใจก่อน ไม่ใช่ของหวานนะครับ ของเปรี้ยวต้องทำใจนิดนึงก่อนจะเข้าปากนะ
พี่เพิร์น
อื้อหือ
นี่พี่เพิร์น ให้มันแท็กซี่
อื้อหือ สมใจอยากเลย อื้อหือ สุดๆ อืม สุดๆแบบไม่มีผู้ช่วย มะม่วงเนี่ย มะม่วงเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นยาระบายนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะระบายหนักหรือระบายน้อย <laughs> ถ้านานๆกินทีเนี่ยอาจจะระบายหนักเนาะ <laughs> อื้อหือ อื้อหือวันนี้มีหวังได้นอนห้องน้ำเนี่ย <laughs> ยอมรับ อืม อืมสุดๆ คลุกอีกทีเผื่อความเปรี้ยวมันจะได้หายบ้าง ขอน้ำหน่อยครับ ใส่ที่เยอะๆไม่ค่อยไหวแล้ว ช่วงนี้ฝนกำลังตก อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปเซาะเห็ดเผาะไปหาเห็ดเผาะ อืม อืม อืม
มาหาตึ๊บตึ๊บปิ๊บปิ๊บมาหา
เคี้ยวจะไม่ไหวแล้วครับ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปิ๊บจีกีบากี
ยิ่งกินยิ่งเปรี้ยวอุ้ยเอ้ย
ก็ใส่พริกแล้วเห็นจะเปรี้ยวเลยขอขอลองจิ้มสิ
มาเลยมามามา เอามาเลยมาเนี่ยมา จะชิมเยอะมา
แป๊บนึงเคลียร์พริกออกด้วย เคลียร์พริกออกด้วย
พริกมันอยู่ในนี่หมดแล้ว ก็เอาชิ้นเล็กๆอ่ะหยิบเอาเลยอ่ะนี่อ่ะ
ของลูกไม่ยังเนี่ย
เออตัวไปของตัวมาไป ไป นะวางเอาไปเอาให้ลูกหน่อยเร็ว นั่นน่ะวางอยู่นะวางอยู่โต๊ะนั่นนั่นนั่นวางอยู่โต๊ะไปเอามากินแข่งกันไป มาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้มา มาเลยนี่ของเด็กมาเลยเร็ว มา นี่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 เอาเก้าอี้มานั่งก่อนเดี๋ยวเอาเก้าอี้นั่งให้เก้าอี้นั่งฮะเนี่ยเนี่ยเอาตัวนั่งเนี่ยอ่าเดี๋ยวไปอ่า แหมอยากลองใช่ไหม
ได้กินเลย
อยากลองก็จัดให้เลยเออ
ก่อน ไปเอามา
โอ้โห เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยโอ้ยนั่งเก้าอี้กันโอ้โหพ่อจะไม่ไหวแล้วนะนี่บอกอร่อยโอ้โห เอาเอามามามาอ่ะเนี่ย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 ปิ้งปิ้งอ่ะเออ อ่ะแข่งกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรู้ใคร อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวดูว่าใครจะเข้าห้องน้ำก่อนกัน
หนาวมาแข่ง
ไม่แข่ง <laughs>
กิน กิน ถ้าขายชนะคนนั้นชนะโอเคอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ห้ามกินแค่กันนะ
อืมอืมไม่แข่งก็ได้ เจอความเปรี้ยวเนี่ยใส่เด็ดสะเดาจริงๆเลย
ป้าเชียมช่วยค่ะเอาเอานี่เอามาได้มาหมด
อ๋อมามามา จะใส่ในนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะมานี่อ่ะนี่ฮะนี่น้องน้ำฝนนะครับให้ป้อนเหรอเออ กินเองกินเองอืม เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย โอ้สู้เปรี้ยวจริงเด็กจะกินเปรี้ยวได้เก่งกว่าผู้ใหญ่ครับอืม
ปะเชียน
อืมอืม
นุ่งอย่างเชื่อสียังเชื่อ
อืม อื
แน่
ม อืม อืม อืม
ปะเชียน
อืม
มันเรียนนะ มันมันเหมือนเรียนนะปะเชียนปลามาหมดเป็นที่ เป็นที่ที่เราอยากที่ หมูกลมเรื่อยๆนะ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 ได้หนูกินได้หนูกินนะ
อืม
ของมัน เรียนนะมันอร่อยมากมันหมดโรงเรียนมันเนอะมันหมดโรงเรียนนะมันอร่อยมากหนูเคยกินแล้วอะ
เหรออ๋อ
แม่ มันอร่อยมากเลยมันเคยกินแล้วอะนี่
อืม อืม โอ้
นี่
อืมอืม นี่ นี่ของพ่ออืม
หยุดจะกินก่อน
อืมอ่ะเอาเลย ตักได้ป่ะ
ไข่
อืม โอ้โหสู้สู้จริงๆครับอืมโอ้โห
จะเปล่าเที่ยวเชีย
อืม ว้า เปรี้ยวมากเลยอ่ะอือหือ
แบบกูไม่แข่งกันว่าใครกินกินมกก่อน
อืม
ดูแต่กินก่อน
จะหมดแล้วเนี่ยอืม
อาปาเซียนตาที่ตามตาปะได้ ตาที่มันเยอะๆเลย
จะไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ โอ้โห สุดยอดจริงเลยอือหือ อือหื
แต่เที่ยวก็จะเต็มที่จ๋าเราไปเขียน
อ คือเคี้ยวอ่ะไม่ได้แล้วอ่ะฟันมันนั่นนะอือหือ
ก็เขียน หนองเขี้ยวมาหมวด ก็เขียนหนองเขี้ยวมาหมวดคันนี่
อืม เหรอ
ใส่เสื้อ
มีนี่เคี้ยว <laughs> เคี้ยวไม่ได้
ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเลย
เหรอโอ้ยเสื้อเหมือนกันเลยโอ้ยสีเหมือนกันเป๊ะเลยอืม <laughs> เนาะ
หมาใจ
เป๊ะไหมเป๊ะไหมเป๊ะไหมอ่ะเป๊ะไหม
หมาเป๊ะ
อืม <laughs> ไม่เป๊ะ
ไม่แข่งกัน
โอ้ยขอคำสุดท้ายแล้วนะครับไม่ไหวจริง
แต่น้ำฝนก็ปะของ
ๆคือพูดง่ายๆพอทนไหวอยู่แต่ เสียวฟัน เปรี้ยวแล้วเสียวฟันเคี้ยวไม่ได้ต้องกลืนเลยอ่ะอืม
เขียว
แน่นอน แน่นอนหน้าตาเฉยแน่นอนจริงโอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห
ก็ได้ไหม
ก่อนน้ำไปเอาอีกแก้วหนึ่งเอาแก้วหนึ่งให้หน่อยนะเอาละแก้วไปเออเอาแก้วใหม่หน่อยอ๋อนี่นี่นี่น้ำฝนแก้วนี้น้ำฝนแก้วนี้อันนี้แก้วของพ่ออ่า อ่ะอึ๊บอ่า หาเลย อืม เออวางไว้เดี๋ยววางไว้นะครับ
จะช่วยเนาะ
โอ้ไม่ไหวเดี๋ยวขอนั่งนั่งมองน้ำฝนกินดีกว่าขอคำสุดท้าย
ขอคำสุดท้าย
นี่เกือบหมดนะครับนี่นี่เกือบหมดนะไม่ธรรมดานะอืมแต่รู้สึกเสียวฟันแล้ว
เขียวพันนี้แล้วนะ
อือหือ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวพอ
พระเสียง พระเสียงทำไมก็หนีไปก่อนนะ
ไม่ได้สับแม่ไม่ได้สับอืม
อร่อย
ไม่ไหวแล้วขอถอนตัวนะเดี๋ยวขอนั่งดูขอนั่งดูน้ำฝนกินดีกว่าอือหือ
ไม่หอ
โอ้โหสุดยอดเลยหน้าตาเฉยเลยอือ
แค่พูดแค่แค่บเจียวผูน้องก็หัวเราะคือขับแล้ว
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอร่อย
ไม่เปรี้ยวเลยโอ้โห
แต่จะบอกว่าเปรี้ยวนี้มาก
อ๋อ ครับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติด ขอเป็นกำลังใจในการถ่ายทำเรื่องต่อไปโอเคขอบคุณมากครับ จิ้มปิด
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ปิดแล้วเดี๋ยวนะเออ